เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานกิจกรรมวัดหลักศรีราชสโมสรจังหวัดสมุทรสาคร พระราชวัตรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าวัดวัดหลักศรีราชสโมสร เป็นประธานสงฆ์และประธานในการจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ภายในจังหวัดสมุทรสาครจำนวน ห้าร้อย รูป สวดพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล และในพิธีครั้งนี้มีนายบรรพตจันทรวงศ์ ปลัดจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมด้วยนายชยพลรัตนวิสุทธิกุล นายอำเภอบ้านแพ้ว นายพงศธรลิมปนะเวสกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักห้า หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีเกียรติ และประชาชนชาวสมุทรสาครเข้าร่วมกิจกรรม
เมวะ อิโตทิน
ในการนี้ภายหลังจากพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเสร็จสิ้นลงตามลำดับ คณะสงฆ์ ห้าร้อย รูป และผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันลอยประทีปกระทง ลงสู่คลองดำเนินสะดวก หน้าวิหารหลวงพ่อโตแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้กิจกรรมจากน้ำสู่ฟ้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงสถิตอยู่บนสวงสวรรค์